คาถาอุ๋งอิ๋ง โอมเพียง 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 สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ พ่อฮักแม่ฮัก FC อีหล่าน้อย ทั่วโลกเลยเด้อค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้ขออนุญาตเด้อค่ะ มื้อนี้มาอวย มาอวยบอส มาอวยอีหล่าน้อยเฮาคือเก่า ความน่ารักความสดใสของน้องอุ๋งอิ๋ง ไม่มีหยุด มีแต่ออร่าเพิ่มพูนขึ้นทุกวัน อย่างเช่นมื้อนี้พี่น้องคะ แม่สมศรีเข้าไปเบิ่งไลฟ์สดในทางแฟนเพจของพ่อเอกเนาะ เพิ่นนั่งนับเงินซอยกัน มีแม่หน่อย มีพี่แองจี้ และก็มีทีมงานล่ะค่ะพี่น้อง ต้องตกใจในความเงินพี่น้องคะ เงินอยู่ในตะกร้า นั่งนับพี่น้อง เกิดมาบ่เคยพบบ่เคยพ้อ ผู้ใดเคยพบเคยพ้อก็บอกข่อยแน่พี่น้อง แต่ข่อยจนว่าเกิดมาฮอดซุมื้อนี้ข่อยบ่เคยพบบ่เคยพ้อ นั่งนับเงิน เงินย้อนหยัง มาลัยน้ำใจ ปานว่านั่งนับผัก นั่งนับกระดาษ จั่งซั้นจั่งซี้พี่น้อง อันนี้เงินเด้อค่ะพี่น้องคะ ร้อยล้านพันล้าน นี่ล่ะ สมพร สมพรปากอีหล่าอีหลีเด้อค่ะ อีหล่าสิพาบอสโจรวยฮอดร้อยล้านพันล้าน สมพรปากอีหล่าอีหลีค่ะพี่น้องคะ และอีกอย่าง มื้อนี้จะบ่เอ่ยกล่าวบ่ได้ FC แตกตื่น FC แบบนั่งบ่ติดพี่น้องคะ ตอนนี้เพราะว่าหยัง ได้ยินข่าวมาแว่วๆแล้ว บอสโจเพิ่นลงในทางแฟนเพจว่าเพิ่นกำลังจะลงทุนสร้างหนังพี่น้องคะ หนังเรื่องนี้บอสโจอำนวยการสร้างโดยบอสโจของเฮานี่แหละ หนังอำนวยการสร้างโดยบอสโจ มีนักแสดงสองท่านหลักๆที่จะขาดไม่ได้ก็คือบอสโจและอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง แม่สมศรีขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ อ่านในสิ่งที่บอสโจเพิ่นโพสต์ไว้พี่น้องคะ คือเฮาตื้นตัน เฮาตื้นตันในความที่เป็นบอสที่เพิ่นโพสต์ แม่สมศรีขออนุญาตอ่านเลยเลยค่ะ ชีวิตผมและประวัติวงสาวน้อย จากพ่อแม่เป็นคนตั้งวง เริ่มต้นมีจำนวนเงิน 1,200 บาท จนพ่อได้เสียชีวิต จบลงจนมาเจออุ๋งอิ๋ง สร้างหนังได้เป็นเรื่องและสุดท้ายได้มาสร้างภาพยนตร์จริงๆ ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านทุกข์สุข มาจนครึ่งคน เห็นหลากหลายความรู้สึกความเป็นไปกับสิ่งที่เกิดขึ้น โศกเศร้า เคล้าน้ำตา น้ำตาแห่งความเสียใจ น้ำตาแห่งความปลื้มปิติ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ ขอให้ทุกท่านที่สนับสนุนผมและทีมงานผมด้วยนะครับ ขอให้ท่านสนับสนุนผมและทีมงานผมด้วยนะครับ ขออนุญาตอ่านผิด กับหนังเรื่องจุดๆๆ หนังยังไม่ ยังหาชื่อเรื่องไม่ได้ ตอนนี้เพิ่นเปิดโหวต เพิ่นเปิดให้ FC ได้มีส่วนร่วมในการตั้งชื่อหนัง แต่สำหรับแม่สมศรี แม่สมศรีขออนุญาตโหวตอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ความเป็นไปเป็นมาพี่น้องขา นั่นแหละค่ะ อำนวยการสร้างโดยโจ ยมนินทร์ กำกับโดยผู้กำกับชื่อดัง คุณบอย อุเทน ศรีลิวิ กับผลงานที่ผ่านมาแล้วหลายเรื่องนะคะ ผู้บ่าวไทบ้านหลายๆ ภาค และหลายๆ เรื่องพี่น้องคะ เพิ่นได้ผู้กำกับที่มีฝีมือมากฝีมือที่จะมากำกับเรื่องนี้ เรื่องที่บอสโจอำนวยการสร้างโดยบอสโจ แต่ยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อหนังเนาะพี่น้องคะ บอกเลยว่าขนาดว่ายังบ่ทันได้ฮู้ชื่อหนัง FC อีหล่าน้อย FC สาวน้อยก็ยังตื่นเต้น พากันตื่นเต้น แบบว่าเราอยากรู้เรื่องราวว่าจะออกมาเป็นมายังไง และอีกอย่าง มื้อคืนแม่สมศรีก็เปิดไปเห็นโพสต์ของบอสโจโพสต์นี้เด้อค่ะพี่น้อง มีคนไปกดหัวใจไปกดไลค์ให้บอสโจพี่น้อง 32,000 32,000 เด้อพี่น้องคะ มี FC ไปกดถูกใจ ขออนุญาตอ่านโพสต์นี้เด้อค่ะพี่น้องคะ ผมได้ตัดสินใจคุยกับลูกเมีย ตอนที่แรกข้อยอ่านคำนี้ เอ้า คือว่าจั่งซั้น บอสโจ ตัดสินใจคุยกับซอนุช คุยกับลูกกับเมีย เรื่องอิหยังน้อ เรื่องดีหรือบ่ดี แค่ได้อ่านหัวข้อนี่ก็ยังตื่นเต้นน่ะพี่น้องคะ ผมได้ตัดสินใจคุยกับลูกเมีย พร้อมผู้กำกับชื่อดังเรียบร้อยแล้วครับ จะมีภาพยนตร์หรือหนังเกิดขึ้นอีกหนึ่งเรื่อง และจะเข้าฉายทั่วประเทศด้วยการอำนวยการสร้างโดยโจ ยมนินทร์ ซึ่งโครงเรื่องเกี่ยวกับประวัติสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อโจ อุ๋งอิ๋งโดยตรง จุดเริ่มต้นจากวันนั้น ล้มลุกคลุกคลานมาถึงวันนี้ได้อย่างไร เพิ่นก็ใส่เครื่องหมายคำถาม อุ๋งอิ๋ง พ่อโจ นักแสดงหลัก พร้อมเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ทั่วภาคอีสานร่วมแสดง โปรดติดตามเร็วๆ นี้ พี่น้องคะ ผมเชื่อว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่แห่งปีที่น่าตื่นเต้นและขอแรงสนับสนุนจากแฟนๆ พี่น้องคะ คือเฮาได้อ่านบทความนี่ของบอสโจแล้วเฮาแบบขนาดว่า พี่น้องคะ ข้อยเข้าไปเบิ่งในคอมเมนต์ คุณบอย ศิริชัย อย่างที่เพื่อนๆ ได้ฮู้เนาะว่า คุณบอย ศิริชัย เพิ่นก็มีวงของเพิ่น เพิ่นได้เข้าไปคอมเมนต์พร้อมเด้อค่ะ ผมเชียร์ครับพี่ ให้เข้าฉากนั่งรถบัสนำแน่เด้อพี่น้องคะ เพิ่นไปแซวบอสโจ ขนาดว่าบอย ศิริชัย เพิ่นก็ยังเข้าไปคอมเมนต์ในใต้คอมเมนต์ ในใต้โพสต์ที่บอสโจเพิ่นได้โพสต์ไว้พี่น้องคะ คือแบบ มันเป็นความปลื้มปิติจาก FC ผู้หนึ่ง ข้อยอยากเห็นแล้วว่า เอ๊ะ จะออกมาเป็นแบบใด จะออกมาในรูปแบบไหนเนาะหนัง บอกเลยว่าหนังเรื่องนี้พลาดไม่ได้ เฮาพลาดบ่ได้อีหลีพี่น้องคะ หนังที่ประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เว้าเลยซุมื้อนี้ว่าบ่มีผู้ใดบ่ฮู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำระดับต้นๆ ของเมืองไทย กล้าเว้าเลยว่าติดหนึ่งติดท็อป ถ้าเอ่ยขึ้นมาว่าหมอลำในเมืองไทย บ่มีผู้ใดบ่ฮู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพง ต้องยกขึ้นมาอันดับหนึ่งต้นๆ เลย บอกเลยว่าต้นๆ นาทีนี้ก็คือเป็นหมอลำยุคโซเชียล คือบอสโจเพิ่นมีกระแส บ่ว่าเปิดไปช่องทางใด เปิดไปช่องใดก็ต้องมีอยู่แล้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพงขึ้นมาน้องอุ๋งอิ๋ง คือข้อยปลื้มใจแทน ข้อยปลื้มใจแทนบอสหลายพี่น้องคะ ข้อยขออนุญาตเป็นผู้หนึ่งนี่แหละที่จะสนับสนุน เข้าฉายมื้อใดก็สิซอยโปรโมท ซอยบอกต่อ คอยติดตามผลงาน บ่ว่าเพิ่นสร้างสรรค์ผลงานอิหยังออกมาก็ตามแต่เด้อพี่น้องคะ แม่สมศรีก็เป็น FC ตัวน้อยๆ คนหนึ่งที่อยู่ในต่างแดนที่หยิบยกเอาความบันเทิง ความสนุกสนานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงออกมาบอกต่อ อาจจะใส่คำเว้าคำจาผิดพลาดประการใด แต่ความรู้สึกที่ฮักในสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอกเลยว่าเกินร้อย ให้เกินร้อยพี่น้องคะ รักด้วยความบริสุทธิ์ใจ ชื่นชมผลงานบอสโจ เป็นกำลังใจให้บอสโจและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้สร้างสรรค์ผลงานศาสตร์และศิลป์เกี่ยวกับวัฒนธรรมของภาคอีสานเฮาให้อยู่สืบต่อลูกหลานตลอดไป ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรี เว้าผิดเว้าถูกประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง เตรียมตัว เตรียมตัวค่ะ